ชีวิตใหม่แอนดรูว์ โคนินทร์ ขาดอิสรภาพนานนับปี ขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับ แอนดรูว์ โคนินทร์ เปิดใจในรอบ สิบ ปี ประกาศความบริสุทธิ์หลังโดนปรักปรำยุ่งเกี่ยวยาเสพติด เป็นตราบาปในสังคม เผยเคยเจ้าชู้คบซ้อนห้าคนในวงการแต่โดนผู้หญิงหลอก นักแสดงหนุ่มลูกครึ่งหน้าหล่อ แอนดรูว์ โคนินทร์ เปิดใจครั้งแรกในรอบ สิบ ปี ขอความเป็นธรรมหลังเจอมรสุมลูกใหญ่ โดนปรักปรำเกี่ยวกับสิ่งไม่ดี โดยเจ้าตัวได้เผยถึงสาเหตุย้ายจากช่องน้อยสีไปช่องมากสี มันไม่มีเหตุผลอะไรเลย แล้วตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะย้ายด้วย เพียงแต่ว่านักแสดงทุกคนพอมันถึงจุดหนึ่ง ก็รู้สึกว่าอยากโต อยากเล่นอะไรที่มันท้าทายมากกว่านี้ ผมรู้จักกับผู้ใหญ่ช่องมากสีเลยได้ถูกเชิญไป เราลองไปท้องยุทธภพดูบ้าง หาอะไรใหม่ๆ แล้วตรงกับโจทย์ที่ผมต้องการ ที่ผมพูดถึงไม่ได้มีเรื่องเงินเรื่องอะไรนะครับ ไม่ได้มาบอกว่าพี่อย่าปล่อยข่าวผมเลยนะครับ ผมจะเอาเงินยัด ผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ยอมรับว่าเครียด ผมติดต่อใครไม่ได้แล้วตัวคนเดียวด้วยก็กลัว ผมเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย เพราะว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมไม่ได้ยอมรับ แต่ตอนเกิดเรื่องขึ้นทุกสื่อ ทุกฉบับหน้าหนึ่งหมดเลย เราทำความผิด ผมรออย่างที่ผมบอก ทำไมผมถึงจำได้หนึ่งปี เจ็ดเดือน สิบเอ็ดวัน ผมรอวันนี้แหละที่จะได้พิสูจน์ว่าผมไม่ทำอย่างที่ผมถูกปรักปรำ